ถือว่าข่าวลือนะโอ้โหเชลซีทุ่ม ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ปิดดีลแข้งรายที่ สาม ให้กับโทมัสทูเคิล
Chelsea, Chelsea, no one can stop us now.
รายงานข่าวจากเดอะซันนะโอ้โหล่าสุดนะครับสื่อนี้เองก็ต้องกรองนิดนึงนะครับเขาบอกว่าเชลซีนะได้ตกลงที่จะจ่ายเงินถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะบวกกับส่วนเสริมอีก สี่ ล้านปอนด์นะครับเพื่อนำชูกุนเด้นำมาที่สแตมฟอร์ดบริดจ์รายงานดังกล่าวนะยังอ้างนะบอกว่ากุนเด้นะได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทัพสิงห์บลูแล้วและคาดว่าดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะมีกำหนดเข้ารับการตรวจร่างกายภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าทั้งฝั่งของบาร์เซโลนาเองนะก็สนใจที่จะเซ็นสัญญากับคุนเด้เช่นกันแต่สโมสรในสเปนนะโอ้โหยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเซบีย่าจนในที่สุดก็ไม่ทันเชลซีนะครับซึ่งถ้ามันเป็นไปตามข่าวนะโดยตอนนี้เองนะชูกุนเด้นะครับจะกลายเป็นการเซ็นสัญญารายที่ สาม ของเชลซีในตลาดซัมเมอร์นี้หลังการมาถึงของคูลิบารีแล้วก็ลาฮิมสเตอร์ลิงทั้งนี้เองนะโทมัสซูเคิลนะผู้จัดการทีมชาวเยอรมันของทัพสิงโตน้ำครามนะก็ได้กล่าวระหว่างการแถลงข่าวเมื่อวานที่ผ่านมาโดยเป็นการเรียกร้องให้บอร์ดบริหารของเชลซีเสริมความแกร่งให้กับทีมนะเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขานะจะไม่แพ้ลิเวอร์พูลแล้วก็แมนซิตี้ในฤดูกาลหน้า ทูเคิลบอกว่าเราจบเป็นอันดับสามเมื่อฤดูกาลที่แล้วเราสามารถพูดถึงเหตุผลต่างๆได้ไม่รู้จบแต่ก็มีช่องว่างระหว่างเราแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลโดยทั่วไปแล้วถ้าคุณต้องการรักษาตำแหน่งของคุณหากคุณต้องการต่อสู้เพื่อตำแหน่งเดิมคุณไม่จำเป็นต้องปรับปรุงอะไรคุณไม่สามารถยืนนิ่งๆได้ถ้าคุณยืนนิ่งอยู่ที่เดิมทีมอื่นจะแซงคุณทันทีด้วยสถานการณ์ที่เราสูญเสียผู้เล่นไปด้วยซ้ำสำหรับผมเองมันเป็นสามัญสำนึกที่เราจำเป็นต้องนำคุณภาพใหม่ๆมาสู่ทีมเพื่อรักษาระดับของเราอย่าว่าแต่การปรับปรุงของพวกเราเลยนี่คือสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้มันเป็นความฝันของผู้จัดการทีมทุกคนเสมอที่ผมคิดว่าคุณจะพบกับผู้เล่นในลีกของตนเองที่สามารถปรับตัวได้กับผู้เล่นคนอื่นๆแต่มันก็เป็นกระบวนการเฉพาะตัวเช่นกันนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโทมัส ทูเคิลนะครับซึ่งก็พูดได้ดีมากๆเลยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ